สิได้ถึงเป้าหมาย ที่เราคาดหวังไว้ เกี่ยวข้าวเฮ็ดกับข้าวโน่นนี่นั่น เป็นคลิปไปหมด แม่สอนก็ไลฟ์คือกัน มีเวลาแม่สอนก็ไลฟ์ มาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องเฮ็ดค่ะเพื่อนๆ ถอยบ่ได้ เฮ็ดให้มันสำเร็จ มีหยังส่วนมากก็ แต่ก่อนนี่เนาะ ก็ลงเวลาไปเที่ยว นานๆ ทีลง มาเล่นคลิปเดียว สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เราบ่เป็น สิได้ถึงเป้าหมาย ที่เราคาดหวังไว้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ว่าอายก็ต้องเฮ็ดแหล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาได้เข้ามาเล่นมาเฮ็ดแล้ว เฮาต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จเนาะค่ะเพื่อนๆ ชุดพละ เฮ็ดคลิปไปฮอดไสแล้วเนาะเพื่อนๆ เอาไว้ให้ลูกกัน แต่แล้วม่วนๆ ต้องซีเรียส กินข้าวก็ลง ล้างถ้วย ซักผ้า แม่สอนก็เฮ็ดมาหมดแล้วเด้นี่ ลูกชาย ลูกชายจ้า ไว้ให้ลูกกัน 5 โมงจะเคิ่งแล้ว ที่พัก แต่แล้วม่วนๆ ต้องซีเรียส แต่แล้วม่วนๆ ต้องซีเรียส ต้อง ลงซุมื้อโอ้ขยันขึ้นหลายเลยค่ะอิหยังบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด เอาไว้ให้ลูกก่อน ลูกตาให้ลูกชายจ้าแต่เพิ่นก็ให้เฮาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ ที่เพื่อนๆหลายคนก็ออกมาไลฟ์สดอยู่ สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดให้มีความสุขจ้า อย่าไปคิดหยังหลาย เป็นหยังก็ถ่ายลงเฮ็ดหยังก็ สิได้ถึงเป้าหมาย ที่เฮาคาดหวังไว้ เป็นคนขี้อายมากๆเลยบ่ค่อยเว้า ตามนิสัยแบบปกติส่วนตัวแล้วสิเป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า ถ่ายลงโลด ผู้ใดเมื่อยก็เป็นกำลังใจให้ยายสอนก็เมื่อยคือกันนั่นล่ะต้องการกำลังใจคือกัน เมื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ มาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องเฮ็ดค่ะเพื่อนๆถอยบ่ได้ เฮ็ดให้มันสำเร็จ หนทางยังอีกยาวไกล <laughs> สู้ๆค่ะ อย่าพึ่งท้อเด้อค่ะ เอาไว้ให้ลูกก่อน เว้าบ่เป็น เล่นเฟซเฮาก็ยังเล่น เล่นเฟซก็บ่ค่อยได้ลง เล่นเฟซเฮาก็ยังเล่น เล่นเฟซก็บ่ค่อยได้ลง สิได้ถึงเป้าหมายที่เฮาคาดหวังไว้ เป็นคนขี้อายมากๆ เลยบ่ค่อยเว้า ตามนิสัยแบบปกติส่วนตัวแล้วสิเป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า ก็สิได้ไปลง เพื่อนๆ ก็เฮ็ดคือกัน เว้าบ่เป็น ถ่ายลงโลด เฮ็ดให้มีความสุขจ้า อย่าไปคิดหยังหลาย เป็นหยังก็ถ่ายลง เฮ็ดหยังก็ มื้อนี้มื้อพักผ่อน มื้อหยุดของแม่สอน ตื่นแม่สอนไปเฮ็ดงานคือเก่า สิได้ถึงเป้าหมายที่เฮาคาดหวังไว้ อายก็ต้องเฮ็ดแหล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาได้เข้ามาเล่นมาเฮ็ดแล้ว เฮาต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็สิได้ไปลง เพื่อนๆ ก็เฮ็ดคือกัน เข้ามารับชมแม่สอน มาคอมเมนต์ มาพูดมาคุย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเมื่อยก็เป็นกำลังใจให้ แม่สอนก็เมื่อยคือกันนั่นล่ะ ต้องการกำลังใจคือกัน เมื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ อยู่ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ อยู่ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ มีหยังส่วนมากก็ แต่ก่อนนี่เนาะ ก็ลงเวลาไปเที่ยว นานๆ ทีลง มาเล่นคลิปเดียว ผู้ใดเมื่อยก็เป็นกำลังใจให้ แม่สอนก็เมื่อยคือกันนั่นล่ะ ต้องการกำลังใจคือกัน เมื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ เข้ามารับชมแม่สอน มาคอมเมนต์ มาพูด มาคุย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเมื่อยก็เป็นกำลังใจให้ แม่สอนก็เมื่อยคือกันนั่นล่ะ ต้องการกำลังใจคือกัน เมื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆ เกี่ยวข้าว เฮ็ดกับข้าว โน่นนี่นั่น เป็นคลิปไปหมด แม่สอนยังบ่ฮอดไส มีหยังส่วนมากก็ แต่ก่อนนี่เนาะ ก็ลงเวลาไปเที่ยว นานๆ ทีลง มาเล่นคลิปเดียว คิดให้มีความสุขจ้า อย่าไปคิดหยังหลาย